เราตีโจทย์ไม่แตก เราจะทำข้อสอบไม่ได้แล้วก็เราจะเรียน เข้าใจลำบากนิดนึงเนาะ หรือว่าทุกคนเข้าใจแล้ว <laughs> หรือว่าหลับกันหมดแล้ว นักเรียนตื่นค่ะ <laughs> เกณยังอยู่ไหมเอ่ยกดปุ่มเปิดคิวให้หน่อย
ยังอยู่
อยู่นะอยู่ วันก่อนแอบฟัง เจกุมานแกสอนกอแออยู่นักเรียนของเราคืออ่านอัลกุรอานแบบลื่นโปรเลยอ่ะเก่งจังเลย เนาะรู้สึกอยากสอนกอแอเนี่ย <laughs> โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร ก็รักษาความดีไว้นะคะนักเรียนเก่งเก่งมากเก่งมากกะคอยเป็นกำลังใจให้เวลาอาจารย์เจกุมารแกสอนน่ะคือนางเข้ามานั่งสอนในห้องของห้องทำงานของกะไงกะก็เลยรู้ว่า คนนี้อ่านดีจังเลยโอ้คนนี้อ่านโปรเลยอะไรอย่างเงี้ยแอบได้ยินแหละ อ่ะ โอเค นักเรียนสามารถตอบได้ไหมเอ่ยตีโจทย์แตกไหมคะ อัลกุรอาน คือทางนำแห่งชีวิตคือนำไปไหนลูก ตอบได้ไหมเอ่ย
นำไปสวรรค์
นำไปสวรรค์โอเคจบค่ะรวบยอด <laughs> จบเลย ก็คือจบอ่ะนำไปสวรรค์ จริงจริง ทางนำแห่งชีวิตอ่ะแล้วเวลาเราเขาเรียกว่ามีข้อสงสัยเกี่ยวกับ การปฏิบัติหลักศาสนาอะไรเงี้ยเราย้อนไปที่ไหน ย้อนไปดูที่ไหน
อัลกุรอาน
เพราะอะไรอ่ะเพราะอะไร นักเรียนทราบไหมเอ่ย ใครยังไม่กินข้าวเอาข้าวมากินพังๆได้นะคะนักเรียนเรียนไปกินไปสนุก นี่แหละข้อเดียวกับการเรียนออนไลน์ ตอบได้ไหมเอ่ยทำไมเวลาเราเกิด question mark ข้อสงสัยเกี่ยวกับเรื่องนู้นเรื่องนี้อะไรเงี้ยเราต้องย้อนไปดูอัลกุรอานทราบไหมเอ่ย
เพราะมันมีคำตอบในนั้นเนาะ
มันมีคำตอบอยู่ในนี้โอ้ย แอบโรแมนติกนิดนึงนะคำตอบคำตอบเนี่ยที่ชาเมนตอบอ่ะ <laughs> เพราะว่าอัลลอฮ์เนี่ยได้ให้เขาเรียกว่าคำสอนหลักปฏิบัติศาสนา หลัก เขาเรียกว่าความเชื่อทุกสิ่งทุกอย่างรวมอยู่ในอัลกุรอานหมดเลยนักเรียน รวมอยู่ในนี้หมดเลยดังนั้นอุมัตของเราอ่ะอุมัตของนบีมุฮัมมัด ก็คืออัลกุรอานเนี่ยลงมาให้แก่นบีมุฮัมมัดใช่ไหมแล้วก็ให้นบีมุฮัมมัดเนี่ยเผยแพร่ให้กับอุมัตของเขาซึ่งโชคดีมากอัลกุรอานเนี่ยเป็นวะฮยูที่ถาวรพอถึงวันอัลคิเราะห์เนี่ยอัลกุรอานก็ยังคงอยู่นะเกียร เนาะ โอเคโอเคเก่งมากนะเกณฑ์ถือว่าตีโจทย์แตก ถ้าทำข้อสอบนี้น่าจะได้100คะแนนเต็มแล้วเนาะ โอเคต่อมาอันนี้ก็เกี่ยวกับซูเราะห์ที่เราจะเรียน ซูเราะห์ที่เราจะเรียนในบทนี้ก็มีแค่5อายัดเองซูเราะห์อะไรเอ่ยนักเรียนซูเราะห์ อะไรเอ่ย <coughs> ซูเราะห์ ติ๊กต็อก
ซูเราะฮ์กะฮ์ฟี
ใครเคยอ่านบ้างใครเคยอ่านบ้างซูเราะห์กะฟีหมายถึงว่าทุกๆวันศุกร์อะไรเงี้ย ข้อดีนะของซูเราะห์นี้นะนักเรียนเลิศมากอ่านทุกวันศุกร์นะอัลลอฮ์อาจจะล้างบาปก่อน หมายถึงว่าอ่ะเราอ่านว่า17นะวันศุกร์เราอ่านวันศุกร์ใช่ไหม พอเราอ่านซูเราะห์นี้จบใช่ไหมนักเรียนอัลลอฮ์จะลบ ล้างบาปที่เราทำมาก่อนวันศุกร์เนี่ยประมาณ1สัปดาห์นักเรียน อัลลอฮ์จะล้างบาปให้ดังนั้น ถ้าเราอ่านทุกศุกร์ล่ะ ให้เราจินตนาการดูเราก็เป็นคนที่ไม่มีบาปไง บาปเราก็จะเหลือน้อยลงน้อยลงน้อยลงอะไรอย่างเงี้ย มันก็คือข้อดีของมันเนาะ อัลกาฟีแต่ก่อนนะยอมรับนะก็อ่านทุกสัปดาห์เลยแต่พอมาช่วงหลังๆนี้อะไรหลายๆอย่างเนาะมันทำให้เรารู้สึกว่าห่างเหินห่างเหินจนยอมรับในตอนนี้ว่าอีมานกะเริ่มอ่อนแอลงเริ่มอ่อนแอวัดได้ตรงไหนก็วัดได้ตรงที่จากที่เราเคยทำ อามัลอิบาดัตบ่อยๆอะไรเงี้ย พอมาดูช่วงหลังๆเอ๊ะ รู้สึกว่าห่างหายไป ให้เราประเมินตนเองไปพร้อมๆกะนะว่าคนเป็นแบบกะหรือเปล่า ถ้าเป็นแบบกะนะให้พยายามกลับสู่โหมดปกติที่เราเคยทำไว้ เมื่อก่อนก็อ่านกะฟีแล้วก็อ่านซูเราะห์อะไรนะที่ทำให้เรารวยอ่ะอันดับแรกคือยาซีนอันที่สองคืออัลกะฟีแล้วก็ ซูเราะห์ที่สามอ่ะถ้าอ่านทุกศุกร์อ่ะจะทำให้เรารวยอ่ะเดี๋ยวกะจำไม่ได้เดี๋ยวจะมาบอกอีกอันหนึ่งเห็นไหมลืมแล้วเพราะว่าห่างหายไง ก็อินชาอัลลอฮ์หลังจากนี้เนาะก็จะพยายามกลับมาสู่โหมดปกติอ่าน3ซูเราะห์นี้ทุกศุกร์ยาซีน เนี่ยดูอาทำให้เราอายุยืน กะฟีก็คือล้างบาปแล้วก็อีกอันนึงทำให้เรารวยก็จำไม่ได้เดี๋ยวจะมาบอก มีคำว่ามะมะด้านหลังนี่แหละ <laughs> จำไม่ได้เดี๋ยวจะมาบอกนะอินชาอัลลอฮ์อินชาอัลลอฮ์ ต่อมาเรามาดูนะ อายัด มันเป็นแบบนี้นะเกมพอเราดึงเข้ามาในนี้ เราจะต้องดูในสไลด์ อันนี้ ถ้าเกิดว่านักเรียนไปดู ในลิงก์ที่กะส่งในห้องอ่ะ นักเรียนสามารถ กดฟังได้เลยนี่ วิดีโอเนี้ยเพราะว่ากะเอาไปแขวนอ่ะ มันจะ มาอัตโนมัติ โอเค5อายัดเท่านั้นนะบทแรกถ้าเกิดว่านักเรียนจะอัดคลิปอ่ะก็ง่ายๆเลยบทนี้ก็แค่อธิบายว่า5อายัดเนี้ยคือเขาพูดถึงอะไร พูดถึงอะไรก็ ประมาณนี้ ถ้านักเรียนขี้เกียจอ่านเนาะก็คือกะสรุปไว้แล้วว่า ตรงสไลด์สุดท้ายอ่ะใน5อายัดเนี้ยเขาพูดถึงอะไรประมาณนี้ โอเคกะก็ไม่ให้เป็นการเสียเวลาก็จะพูดเลยว่าในแต่ละอายัดเนี่ยเขาบอกอะไรก็คือข้อแรก อัลลอฮ์สร้างอัลกุรอานมาเพื่อเป็นสิ่งชี้นำทางแก่มนุษย์ ใช่ สัตว์สิ่งของ จะทำตามอัลกุรอานไม่ได้เพราะอะไร สัตว์เนี่ยเวลาเขาเกิดมาบนโลกอ่ะนักเรียน เขาก็จากไปเขาก็ไม่มีการเวียน ไปล้างบาปแบบนั้น เห็นไหมเวลาเราเลี้ยงแมวอะไรอย่างเงี้ยเราต้องเอ็นดูเขานะ เหมือนกับคิดว่า เกิดมาแค่บนโลกใบนี้นะเธออะไรเงี้ย อาคิเราะห์เราก็ไม่เจอกันแล้วประมาณนั้นทำให้เราเป็นคนที่เอ็นดูเมตตากรุณาต่อสัตว์มากขึ้นถ้าเราคิดแบบนี้ สำหรับคนที่นักเรียนดูข่าวไหมที่เขาทารุณสัตว์นะ แสดงว่าคนเหล่านี้เขาไม่รู้ว่าจุดจบของสัตว์ตัวหนึ่งอ่ะ สิ่งมีชีวิตสิ่งหนึ่งอ่ะที่ไม่ใช่มนุษย์อ่ะ เขาไม่ได้เกิด แค่โลกนี้โลกเดียวเขาไม่รู้ไงว่าเอ้าในวันอาคิเราะห์เขาจะมาอีกไหมนะไม่ แสดงว่าอันนี้ก็คือบอกเกิดที่ว่าเขาอ่ะเป็นคนที่ทารุณสัตว์เพราะว่าเขาไม่รู้ว่าจุดจบของสัตว์เนี่ยก็คือแค่บนโลกใบนี้เอง เนาะ ต่อมาข้อ2อัลกุรอานได้บอกบทลงโทษสำหรับผู้ที่ไม่ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ จริงบทลงโทษอะไรบ้างนักเรียนทราบไหมเอ่ย บทลงโทษที่ คนที่ไม่เชื่อฟังอัลกุรอานมีอะไรบ้าง ทราบไหมเอ่ยติ๊กต๊อกติ๊กต๊อก หนึ่งอะไรเอ่ย คนที่อัลลอฮ์ให้ละหมาดก็ไม่ละหมาดให้บวชในเดือนรอมฎอนก็ไม่บวชให้จ่ายซะกาตก็ไม่จ่ายอ่ะบทลงโทษของคนเหล่านี้เป็นยังไง
ตกนรก
ตกนรกเนาะ มีอีกไหมเอ่ยมีอีกไหมเอ่ยนอกจากตกนรก <laughs> มีอีกไหมเอ่ยตกนรก ลองมองดู รอบข้างเราก็ได้สำหรับคนที่แบบ ชีวิตของเขารู้สึกว่าไม่ได้ อยู่กับลุ่งอยู่กับร่องกับรอยไม่ได้ เคร่งศาสนาสักเท่าไหร่ ลองมองดูว่าชีวิตของเขาเป็นยังไง มีแหละในกำปงเราอ่ะในตำบลเราอ่ะ คง ต้องมีอ่ะนักเรียนที่เป็นแบบอย่างอย่างเช่นอ่ะครอบครัวนี้ค้ายาอะไรเงี้ยลองมองดูความเป็นไปอิริยาบถของชีวิตของเขาสิ ว่า มีความสุขไหมอ่ะ ต้องหนีตำรวจตลอดเวลาอะไรเงี้ยกระสับกระส่ายกังวลแบบนี้ไหมนักเรียน หรือว่าเวลาเราทำผิดอ่ะทำผิดอะไรสักอย่างโกหกแม่อะไรเงี้ยบอกว่าจะไปตลาดแต่ไม่อ่ะไปเที่ยวกับเพื่อนเลยพอกลับมาเรารู้สึกยังไงบ้าง <laughs> หรือว่าเฉยๆมันต้องมี
รู้สึกผิด
ใช่ใช่เราต้องรู้สึกผิดบ้าง รู้ไหมนักเรียนถ้าคนที่ทำผิดอ่ะแล้วรู้สึกผิดอ่ะ คือคนที่อัลลอฮ์ยังรักเราอยู่ ยังเลี้ยงหัวใจของเราอยู่ เลี้ยงยังไงเลี้ยงให้มีความรู้สึกว่าเอ๊ะ เรารู้สึกผิดกับสิ่งที่เราทำนะ แต่สำหรับคนที่อัลลอฮ์ไม่รักนะเกณฑ์จะบอกให้ คือเขาจะด้านชาไปเลยพอเวลาทำผิดก็รู้สึกเฉยเฉย ไม่รู้สึกว่าอีกฝ่ายหนึ่งอีกคนหนึ่งจะรู้สึกเดือดร้อนอันนี้คือบุคคลที่อันตรายอันตรายมากเพราะว่าพอถึงวันอาคีเราะห์น่ะอัลลอฮ์จะไม่เหลียวแลเลยนะก็คือตกนรกเลย สำหรับคนที่อัลลอฮ์รักอยู่อ่ะอัลลอฮ์ยัง เขาเรียกว่าให้ความช่วยเหลือให้นบีมาช่วยเอาผ้าโพกของเขาอ่ะมาตั้งบนตาชั่งให้รู้สึกว่าตาชั่งเท่ากันอ่ะประมาณนั้นอ่ะ ยังมีความช่วยเหลือในวันอาคีเราะห์นะ ถ้าคนที่มีความรู้สึกผิดพอทำผิดอะไรเงี้ย แล้วพอยิ่งเราทำผิดอ่ะแล้วเดินไปขอโทษอะไรเงี้ยโอ้อันนี้ยิ่ง perfect ใหญ่เลยรู้สึกว่ามีความกล้า กล้าที่จะทำดีกล้าที่จะยอมรับความจริง ตกนรกแล้วก็ รู้สึกผิด รู้สึกผิดก็คือหัวใจยังรู้สึกว่ามีชีวิตอยู่นะสำหรับคนที่ทำผิดแล้วรู้สึกผิดอ่ะแต่สำหรับคนที่รู้สึกทำผิดแล้วไม่รู้สึกผิดอ่ะแสดงว่าหัวใจของเขาอ่ะตายไปแล้วนักเรียน บอกได้แค่นี้มีอีกไหมเอ่ยนอกจากรู้สึกผิด ข้อ3ชีวิตแบบ ไม่มีความสุขเลยในชีวิตเนาะ คนประเภทที่3เนี่ยเสี่ยงต่อการเป็นมะเร็ง คนเป็น ไซโคพาธ นักเรียน <laughs> ศัพท์ชีวะก็ไม่รู้ไซโคพาธคืออะไรอ่ะ
เป็นโรคแบบโรคทางจิตนะครับ
เอาคนนั้นใช่ไหม ไม่มีความสุขในชีวิต เป็นโรคทางจิต ก็คือโรคจิตชนิดหนึ่งใช่ไหมเอาคนนั้น <laughs> เยอะหรอถ้าเราเรียกง่ายๆใช่ใช่น่ากลัวน่ากลัว โรคจิตหรือว่าไซโคพาธ โอเคเนาะวะลีอาซุบิลละต่อไปมาดูนะข้อที่3ข้อที่3อัลกุรอานได้บอกข้อดีสำหรับผู้ที่ศรัทธา ต่ออัลลอฮ์ ก็คือเรามาเชื่อมได้นะกับข้อแรกก็คือถ้าอันแรกอะตกนรกอะอันนี้ก็ต้องใช่อะไรเอ่ยนะเกณฑ์ถ้าเป็นสิ่งที่ตรงกันข้ามของมันง่ายๆเวลาเราตอบข้อสอบอะนะเกณฑ์ถ้าเกิดว่ากะให้ตอบ2ข้อนี้ถ้าเราได้ข้อแรกอะข้อ2คือเราจะตอบได้ง่ายเลยก็คือ เขียนข้อตรงข้ามของข้อแรกอะสมมติว่าข้อ1ตกนรกอันนี้ก็ต้องยังไง ตรงข้าม
ขึ้นสวรรค์
ใช่เทคนิคการตอบเนาะขึ้นสวรรค์เพราะว่าเวลาสอบเราไม่มีเวลาคิดหรอกนะเกียนเอาวะเอาด้านบนนี่แหละเอาด้านบนแล้วก็มาทำแบบสิ่งเป็นตรงกันข้ามของมันเลยตอบง่ายหน่อย ต่อมาพอรู้สึกผิดต่อไปข้อ2ก็รู้สึก very good very good feel good แบบนั้นน่ะนักเรียน
รู้สึกดี
เนาะ รู้สึกดีเก่งมากเก่งมาก ต่อมาข้อ3พอด้านบนไม่มีความสุขแสดงว่าด้านล่างก็ต้องมีความสุข ดีมากมีความสุข ต่อไปข้อ4พออันแรกกลายเป็นโรคจิตไซโคพาธอ่ะพออันนี้ก็คือไม่เป็นโรคอะไรใช่ไหมเขาเรียกว่า เสพสารเอนโดฟินได้อย่างเต็มที่ใช่ไหมสารเอนโดฟินก็คือสารแห่งความสุข เนาะ ก็คือไม่ เป็น ผู้ ป่วย ทางจิตไปเลย ชีวิตก็มีความสุขไม่เป็นโรคไม่เป็นอะไรเลยเนาะอัลฮัมดุลิลละห์ อ่ะต่อไป ผู้ที่ปฏิเสธศรัทธาเป็นบ่อเกิดแห่งความหายนะในชีวิต นักเรียนเคยมีเคสไหมเคยได้ยินเคสไหมความหายนะ คนที่แบบ ไม่เชื่อฟัง มีเคสหนึ่งก็คือสมัยนบีอะไรนะ เดี๋ยวนี้ไหมเดี๋ยวขอดูจะเปิดรูปให้ดูให้รู้สึกว่าเรียนอรรถรสหน่อยนะเก รู้สึกว่าเป็นของพี่ม.4แก อันนี้ไหม คือ มันเป็นเคสที่ว่า เกียนเคย คุ้นๆไหมรูปนี้นะเกียนคุ้นๆไหม รูปนี้
ที่จอร์แดนไหมกะ
ใช่ อันเนี้ย เป็นเมืองหนึ่งที่คนกาเฟตอยู่นะคะนักเรียนไม่ใช่คนอิสลามอยู่คนกาเฟตอยู่ คนกาเฟตอยู่เนี่ย แล้วพวกเขาเนี่ยนบีอ่ะก่อนหน้านั้นอ่ะ นี่นบีลุตนะรู้สึกลุตนะ เนี่ยนางอ่ะเพิ่ง ย้ายออกมาจากเดดซีเพราะว่าเกิดเหตุการณ์อะไรนะเกียรติเพราะว่าในตำบลนั้นน่ะมี ชายรักชายรักชายก็คือรักร่วมเพศนะ แล้วก็อัลลอฮ์ก็ได้ส่งบทลงโทษใช่ไหมให้ส่งบทลงโทษทำยังไงก็ให้มาลาอิกัตเนี่ย ก็คือพลิกแผ่นดินตำบลนั้นนะเหมือนลองนึกถึงตำบลของเราอ่ะแล้วก็มาลาอิกัตอ่ะ เอาเล็บของนางมาลาอิกัตนางตัวใหญ่ไงแค่ใช้เล็บอ่ะก็กว้านทั้งตำบลเอาขึ้นไปบนฟ้าเนาะแล้วก็พลิกกลับลงมาพลิกให้หัวตุงให้บ้านอ่ะพลิกลงไปอยู่ในใต้ดินอะไรเงี้ยก็เลย เกิดเป็นเดดซีขึ้นมาเพราะว่าเป็นพื้นที่ที่ต่ำที่สุดในโลกเพราะว่า โดนมาลาอิกัตกดลงไปในดินทำให้เสียชีวิตหมดเลยทั้งตำบลสำหรับผู้ที่ไม่เชื่อฟังนบีลุต เพราะว่านบีลุตไปเผยแพร่ศาสนาเขาก็ไม่ฟัง มัวแต่ดูหน้าตานบีลุตหล่อไงก็เลยอยากจะ จับนบีลุตมาข่มขืนอะไรเงี้ยแต่ผู้ชายนะอยากข่มขืนนบีลุต นะแล้วก็วะฮยูก็เลยลงอัลเลาะห์ก็บอกว่าก่อนซูโบฮ์ให้รีบออกนะจากตำบลนี้แต่อัลเลาะห์ก็ไม่ได้บอกว่าจะเกิดอะไรขึ้นแต่บอกว่าเมื่อหันหลังออกจากตำบลนี้แล้วห้ามกลับ หันมามองอ่ะประมาณนั้นนบีเชื่อไงแต่ลูกกับเมียนบีไม่เชื่อ แล้วก็เห็นเหตุการณ์สดๆร้อนๆตอนที่มาลาอิกะฮ์แบบแควกตำบลนี้ขึ้นแล้วก็พลิกกลับลงมาแล้วก็กดลงไปในดินอะไรอย่างเงี้ย ก็แข็งกลายเป็นหินเลยสำหรับแม่และลูกของนบีลุตเพราะว่าไม่เชื่อฟังอัลลอฮ์แล้วหนึ่งแล้วก็ ตกใจกับเหตุการณ์ถ้าเราอะ ถ้าเราล่ะคงไม่ใช่แค่หินนะนักเรียนคงแหลกสลายเลยถ้าเจอเหตุการณ์แบบนั้นเนาะ น่ากลัววัลเอียซุบิลละนะ จะบอกบทลงโทษสมัยก่อนหนักนะหนักกว่าสมัยนี้อีกถ้านบีก่อนเสียชีวิตไม่ได้ห้าม มาลาอิกะฮ์ไม่ได้ห้ามอัลลอฮ์ว่าอย่าลงโทษรุนแรงเลยกับอุมมัตเขาอะไรเงี้ยถ้างั้นก็เราอาจจะเจอบททดสอบแบบนี้นะนักเรียนน่ากลัวมาก ป่านนี้ประเทศไทยคงไม่เหลือเพราะว่า จงแจ้งกันแล้วในการอะไรนะรักร่วมเพศอะไรเงี้ยในประเทศไทยจงแจ้ง ทั่วโลกแล้วละมั้งเนาะอ่ะต่อมาพอนบีลุตเนี่ยเดินออกมาจากจอร์แดนเนี่ยเขาไปไหนเขาก็ไปเพตราไง เพตราก็คือที่นี่ เดินมาที่นี่ มาทำอะไรอีกก็มาเผยแพร่ศาสนาเนาะหน้าที่ของรอซูลวาญิบต้องเผยแพร่ แล้วปรากฏว่าคนในเมืองนี้ไม่เชื่อฟังก็ ไม่รู้อ่ะก็ไม่ฟังอ่ะไม่เชื่อนบีอ่ะอะไรเงี้ยอะไรอยู่ดีๆจะมาอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าพวกเขาก็ค่อนข้างที่จะเป็นเมืองที่เจริญแล้วก็รวยอะไรเงี้ย ก็คือไม่เชื่อฟังและเสร็จทีเนี้ย อัลเลาะห์ก็ได้ให้บทลงโทษยังไง ก็รุนแรงพอๆกับเดดซีนี่เลยกับเมืองนี้รุนแรงเลย ทำยังไงอะวันแรกเนาะวันแรก แล้วก็ ลงฝนฟ้าอากาศพายุมาที่นี่ซึ่งมันเป็นหินน่ะก็ไม่เกิดอะไรขึ้นใช่ไหมแต่สุดท้ายเราทำยังไงให้เวลา3วัน3วันเนาะวันแรกเนี่ยร่างของคนที่อยู่ในเมืองนี้กลายเป็นสีแดง ร่างเป็นสีแดงนะเกณฑ์ยังไงก็คือจินตนาการไม่ออกนะแต่ว่าผิวเนี่ยก็คือแดงหมดเลย วันที่2ร่างของเขากลายเป็นสีเขียวนะเกณฑ์ green เมื่อวานเป็นสีแดงแล้ววันนี้กลายเป็นสีเขียว ให้นึกถึงตัวอวตารตัวหนึ่งอะ <laughs> สีฟ้าเนอะอันนั้นแต่มีนะสีเขียวนางเอกไหมตัวสีเขียวอะ ต่อไปวันที่3กลายเป็นสีดำวันที่3นี่ก็คือวัน deadline dead ก็คือวัน dead ของเขาแล้วก็คือเสียชีวิตร่างกายเป็นแปลกๆแบบนี้แล้วใช่ไหมแล้วก็สุดท้ายก็มีฟ้าผ่าลงมาผ่าพวกเขาเลยหมายถึงว่าเปรี้ยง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 แบบนั้นเลยน่ากลัวมาก ขนาดเราเจอข่าวประมาณฟ้าผ่า คนอะไรก็น่ากลัวเลยเนาะแต่เนี่ยก็คือผ่าทั้งเมืองลองจินตนาการถึงเวลาที่ ถ้าเราดูหนังเกี่ยวกับไซไฟมนุษย์ต่างดาวลงมาบนโลกอะไรเงี้ยเดี๋ยวจะมีฟ้าผ่าลงมาก่อนนะอ่ะเหตุการณ์ประมาณนั้นเลยนะเกียรติ พับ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 ก็คือ ผ่าไปยังมนุษย์ที่ไม่เชื่อฟังอัลลอฮ์เลยโอ้น่ากลัวมากเหตุการณ์ ก็จินตนาการดูนะเกียรติสำหรับใครที่ ชอบดูหนังไซไฟก็จะจินตนาการออก ประมาณนี้นะ อันนี้เป็นของม.4 เดี๋ยวถ้าเราขึ้นม.4 เราก็จะเจอ เรื่องเกี่ยวกับอันนี้ยิ่งสนุกไปอีกเรียนประวัติศาสตร์แจ็คพอตนะก็เป็นคนที่ชอบเกี่ยวกับประวัติศาสตร์อิสลามอยู่แล้วอะแล้วต้องมาสอนอะมาสอนเกี่ยวกับประวัติศาสตร์โอ้ยิ่งสนุกใหญ่เลย ก็ชอบ ดังนั้นก็อินชาอัลลอฮ์นะขอให้ม.4 เราได้เจอกันอีกเดี๋ยวจะเล่าเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของ การปกครองในสมัยนบีของเราประมาณเนี้ย สนุก เนี่ยยังเรียนไม่ถึงเลยของเขาอะยังอยู่สไลด์แรกอยู่เลยเพราะว่าโม้เยอะไงเพราะว่า ในสไลด์เดียวอะมีเรื่องราวเยอะมากนักเรียนก็คือเล่ายาวเลยนักเรียนไม่รู้ฟังหรือเปล่าหลับ <laughs> อ่ะโอเคมาเข้าสู่เนื้อหาของเราต่อเนื้อหาของเรา เนื้อหาของเราต่อนะอ่ะโอเค ก็คือข้อสุดท้ายในอายัด5อายัดแรกของสุเราะห์กะฮฟีเขาได้บอกว่า คำที่ปฏิเสธศรัทธา คำที่ปฏิเสธศรัทธาเช่นคำว่าโอ้พระเจ้าหรือว่าที่เราชอบพูดคำว่า oh my god นะ oh my god วันนี้จะเป็นล่างนะคะห้ามพูด OMG หรือว่า OMG อะไรเงี้ยเปรียบเสมือนคำพูดโกหกต่ออัลลอฮ์ นักเรียน คือไม่ใช่เฉพาะ OMG นะนักเรียนสามารถบอกได้อีกไหมว่าคำไหนที่รู้สึกว่าเป็นคำที่ต่อต้านศาสนาอิสลาม นอกจากคำว่า OMG นักเรียนตอบได้ไหมเอ่ย ก็คือง่ายๆสรุปก็คือไม่ให้พูดแล้วนะคำนี้ให้เปลี่ยนเป็นคำอื่นอย่างเช่นซุบฮานัลลอฮ์ เวลาเราตกใจอะไรอย่างเงี้ยซุบฮานัลลอฮ์ อัลฮัมดุลิลลาห์ แล้วก็ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ ลาอิลาฮะ อิลลัลลอฮ์ นักเรียนได้ยินไหมเอ่ยนักเรียนได้ยินไหม
ได้ยินค่ะได้ยิน
ได้ยินครับ
ได้ยินไหมเอ่ย ปิดเสียงปิดเสียง นักเรียนได้ยินกะเนาะได้ยินเนาะ
ได้ยินค่ะ
แล้ว พอดีว่าแบตหมดพอดี <laughs> มาอัพนะคะนักเรียนที่กะไม่ได้มีการเตรียมตัวมาคือเมื่อคืนน่ะชาร์จตั้งไว้เรียบร้อยแล้วพอตื่นขึ้นมาอ้าวใครมาเตะปลั๊กอะไรอย่างเงี้ย <laughs> สายปลั๊กมันก็เลยหลวมชาร์จก็ไม่เข้าไงเรานี่แบบโอ้หลั่นลาตื่นเช้าขึ้นมาแบตต้องเต็มร้อยแน่ๆเลยอะไรอย่างงี้อ่ะโอเคอินชาอัลลอฮ์หลังจากนี้จะไม่มีเหตุการณ์นี้ก็สัญญา แต่ว่าบังเอิญว่าเราเข้าสู่บทเรียนข้อสุดท้ายพอดี ดังนั้นก็ทุกคนรู้สึกว่าตอบมาได้นะนอกจากคำว่า OMG อ่ะก็คือหลังจากนี้ก็พูดไม่ได้แล้วนะนักเรียน คือ มันเป็นคำที่ไม่ดีอ่ะมันเหมือนกับเราพูดโกหกต่ออัลเลาะห์เพราะว่า OMG เป็นรากศัพท์ของว่า Oh my God ของศาสนาคริสเตียน มันคือพระเยซู ถ้าเราพูดถึง OMG Oh my God อะไรอย่างเงี้ยเรากำลังสรรเสริญพระเยซูอยู่นักเรียน อันนี้ก็คือที่มา OMG พระเจ้าของ นักเรียนได้ยินกะไหมเอ่ย
ไม่ได้ยิน
ได้ยินครับ
ได้ยิน
นี่ป่ะนี่กันไอ้เจ๊dengar ni dengar lah เก็บแบบนะ
รอกะอีกหน่อย
โอเคจริงๆก็หมดคาบแล้วแหละนะ <laughs> ดังนั้นก็ สำหรับใครที่เข้ามาช้าก็เขียนเลขที่ไว้ในห้องแชทละกันเนาะแต่เมื่อกี้กะก็เช็คชื่อแล้วแหละว่าใครมาบ้างไม่มาบ้างเนาะอ่ะโอเคก็สำหรับวันนี้นักเรียนมีคำถามไหมเอ่ยเกี่ยวกับงานก็ได้เกี่ยวกับการเรียนการสอนในวันนี้ก็ได้หรือว่านอกจากนี้ก็ได้อะไร ฟันนั่งกับ เอฟฟ้าแล้วก็ สริญญาแล้วก็ การิมาได้ยินกะไหมยังอยู่หรือเปล่าสี่คนนี้ที่กะพูด
ได้ยินค่ะ
อืม
ยังอยู่
คุณครูอัลฟาบอกว่าหนูยังไม่ไปเขาเรียกว่า ลงทะเบียนฉีดวัคซีนอ่ะของวัคซีนเนี่ยเข็ม2อ่ะหนูลงแล้วยังเอ่ย อืมไปลงด้วยนะเพราะว่าเหลือสี่คนเราละเยอะแบะนี่ไง เดี๋ยวขอหยุดบันทึกก่อนเนาะ <laughs> มันเป็นเรื่องของ นิดนึง